สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วันนี้เนี่ยผมได้เตรียมงานจากคุณ Rapee มานานถึง 3 ชั่วโมง เดินเท้าเปล่าจากราชวัตรมาถึงวัดสระเกศ โคตรไกลแล้วก็ต้องเดินกลับอีกนะครับด้วยความที่เราไม่มีงบประมาณ PudLoyS ไม่ค่อยมีงบประมาณนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคือเราพามาเที่ยววัดในกรุงเทพเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่แต่บ้านบางคนไม่ได้เที่ยวนะเดี๋ยวเข้ามาดูก่อนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสระเกศนะครับวัดสระเกศมีความเป็นมาอย่างไงเดี๋ยวให้คุณ Rapee ไปพากที่บ้าน
เอาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นการหางานให้นะ
โอ้โห
นี่เนี่ยเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าวาดนะ มรณภาพไปแล้วนะครับ ศาลาการประเรียนสมัยรัชกาลที่ 1นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดู อาจจะต้องถอดรองเท้า อาจจะต้องถอดรองเท้า เอาไว้วางไว้ข้างนอกเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คือPudLoySเนี่ยนี่เป็นคลิปแรกนะที่ทำเกี่ยวกับ วัดนะครับ แล้วเราก็จะ เขาเรียกว่ามาไหว้พระ เพราะว่า เขาเรียกว่าช่องPudLoySเนี่ยไม่เคยมีอะไรอย่างนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหม
ก๊อกเลย อื้อหือ
นี่นะครับก็เป็น หุ่นขี้ผึ้งนะฮะตรงนี้ก็เป็น รัชกาลที่ 9นะครับ นะครับ ศาลานี้นะครับสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1นะฮะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นเสียงที่อัดเอาไว้อะตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพื่อนๆลองดู คือตอนนี้PudLoySไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้คุณ Rapee ไปพากย์ครับ
ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลย
PudLoySนี่คือแบบเห็นอะไรเป็นคอนเทนต์ก็จะหยิบไปเลยนะ เห็นว่าวันนี้ว่างก็เลย โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นประวัติย่อๆ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วกัน ศาลาการประเรียนนะครับ ศาลาการประเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่สำคัญตามประวัติศาสตร์นะฮะ มีตำนานเนื่องในพระราชพงศาวดารว่า เมื่อวันเสาร์เดือน 5 แรม 9 ค่ำปีขาน จัตวาศกจุลศักราช 1144 ตรงกับพุทธศักราช 2325 คราวที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้นดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จการศึกสงครามจากเขมร เสด็จเข้าโขลนทวาร ประทับ อะไรวะ ประทับสงฆ์มูรธาภิเษก เอาใหม่มา ประทับสงฆ์มูรธาภิเษก ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนาราชจักรีวงศ์ จากนั้นพระราชทานเปลี่ยนชื่อวัดสแกเดิมเป็นวัดสระเกศ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อวัดว่าวัดสระเกศ ชื่อวัดสแก เขามีต้นสแกเยอะนะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้นสแกมันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูมุมนั้นบ้างดีกว่า คือเดี๋ยวจะเดินพาไปดูเรื่อยๆว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างปะ
ถ่ายเอาบรรยากาศก็ได้ ถ่ายเป็นตอนเรากำลังเดินเดี๋ยวจะใส่เพลงแบบ
เดี๋ยวพาเข้ามาดู คือเนี่ยเป็นถ้ำเขาเรียกว่าเป็นถ้ำที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์นะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ้ำจริงนะ
ถ้ำจริง ซึ่งในกรุงเทพหาถ้ำจริงอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
<laughs> ต้องไปต่างจังหวัด
โอ้โห อันนี้ขออนุญาตนะฮะ คือมันต้องปรับแสงเพราะมันมืดมาก ในกล้องนี่จะเห็นชัดกว่าตาจริงนะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอารมณ์ประมาณประวัติ เกี่ยวกับการมอบถวายมูลค่ามหาศาลของสิ่งที่เขาใส่ไว้ในนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็น Infinity Stone นะครับ ที่ธานอสลืมเอาไว้
ไม่ใช่ อันนี้ก็
อ๋อ
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลยดีกว่านี่ก็เป็น
ไปต่อเลย
พระปางต่างๆนะครับ
ผมไม่รู้เรื่องปางพวกนี้นะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมรู้เลยก็คือ คนที่หล่อหรือว่าปั้นรูปปั้นเหล่านี้เนี่ย มีฝีมือมากๆเลยครับ สังเกตว่าคือมันดูเก่ามากเลยนะ คือแบบถ้าผมเดาอายุคงแบบ
แต่จริงๆ จริงๆเราคาดว่าเป็นพระใหม่ คาดว่าเป็นพระใหม่นะครับคาดไว้ เพราะว่า
ทำแบบ ให้มันดูเหมือนเก่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่โอเคท่านผู้ชมฮะพอเราออกมาเนี่ยเขาจะมีการต้อนรับด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
ไอ้น้ำสุดพิเศษ
ไอ้น้ำไอ้น้ำไอ้น้ำ ทางขึ้นภูเขาทองเดี๋ยว ขึ้นเลยป่ะ
เออคือ
โอเค
จะเห็นได้
โอ้โหคนละ50 บาทนี่หว่าเดี๋ยวนี้มีเก็บตังค์แล้วเหรอ
เราจะเห็นตัวอย่างได้ง่ายๆอย่างที่กล่าวมาแล้ว
ไม่นะมันเฉพาะฝรั่งคนไทยขึ้นฟรี
อ๋อ
เพราะงั้น
ไทยขึ้นฟรีอ๋อ
ที่ว่าเราควรจะปฏิบัติธรรมหรือไม่ควร
โอ้โคตรร้อน
จะสนใจในธรรมหรือไม่ควรจะรู้ธรรมหรือไม่
Golden Mountain
นับถือพระพุทธศาสนา
คือเขาจำลองให้มันคล้ายๆเหมือน
บางคนก็อายจะบอกว่าเคยบวชมาแล้วก็ไม่กล้าจะบอก
เรากำลังขึ้นสวรรค์อยู่อะนะครับ มันจะมีพวกไอน้ำเป็นเครื่องทำไอน้ำ
กลัวเขาจะว่าเป็นคน ทำคือเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนไม่ทันคน
รอบๆนี้จะเป็นเหมือน
คนที่ไม่ทันคนนะก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย
น้ำตก เหมือนสวรรค์เลย
จะนับถือพุทธศาสนาหรือไม่นับถือพระพุทธศาสนาก็ไม่ทันคนเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าคนจะเอาเปรียบแล้วจะทำยังไงก็ไม่ทันอยู่นั่นเอง
ที่สำคัญนะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาแม้ไม่นับถือพระพุทธศาสนา
เมื่อก่อนนี้เขา ไม่ได้ใส่ไอน้ำอะไรเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวนี้เหมือนเขาทำอะไรเพิ่มมาอีกอะ
ก็ไม่ทันคนได้
ผมไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน
คนที่ฉลา
ผมเองก็ไม่ได้มานานเหมือนกัน
ด
ใช่ทั้งที่บ้านอยู่ใกล้อะ
ก็ไม่ใช่ว่าคนนับถือพุทธศาสนาแล้วไม่ค่อยจะฉลาดเป็นคนทื่อๆ
เออ
คือการที่
เป็นคนข้ามพลึกทื่อๆไป
เราขึ้นมาอยู่บนภูเขาทองเนี่ยเขาจะสร้าง
ก็ไม่ใช่มีเฉพาะคนนับถือพุทธศาสนาเท่านั้นคนที่ทื่อๆ
ฐานบันไดให้มันดู ชันน้อยที่สุด เพื่อให้ทั้งคนแก่คนเด็กและผู้ใหญ่
คนที่ไม่นับถือพระพุทธศาสนาก็กลายเป็นคนทื่อๆได้เหมือนกันเป็นคนเฉยๆ
ขึ้นมาได้
นี่แต่ก่อนผมเคยโดนเต่าขี้ใส่เท้าแถวนี้ด้วยนะ
ซื่อๆเอาเรื่องเอาราว มีด้วยกันทั้งนั้นแหละในสังคม
ตอนที่ผมบวชอยู่
เพราะงั้น จะไปโทษไม่ได้ คนที่เข้าใจผิดจึงมักจะปกปิดตัวเอง
นี่ดูนี่
ไม่อยากจะให้ใครรู้ว่านับถือพระพุทธศาสนา
เขาเรียกอะไรนะมอสใช่ไหม
เออหมอ
อยากให้คนเขารู้ว่า
ที่เป็นดารา
เออจริงจริงที่เต้นนะที่เต้น
โน่นเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนาโน่น ได้ปริญญาได้ดีกรีมาอย่างนั้นอย่างนี้
อันนี้อันนั้นมอสอันนี้นอน
ถ้าจะพูดถึงว่าไปวัดอย่างนั้นไปวัดอย่างนี้ก็ไม่อยากจะพูดไม่กล้าจะพูด
เนี่ย
กลัวเขาจะว่าเป็นคน ทำทุกข์ เป็นคนที่ไม่ทำแต่ผิด เป็นการ ของโลกในโตต่างๆ นามีแต่เรื่องเสีย
โอ้ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วย
เข้าใจผิด
ใช่มีคาเฟ่
เข้าใจผิดไปมีมากแต่อย่างนี้มันจะมีน้อย
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยว่านานมาแล้วนะผมเคยมาเข้า
คนอย่างนี้ก็ใครๆควรที่จะได้คิดพินิจพิจารณาคิดให้รอบคอบ
ใครที่มาภูเขาทองแล้วไม่ตีระฆังถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
ที่เป็นอยู่แล้วก็ควรที่จะกลับใจให้ได้
เดี๋ยว
จัดเลยไหมครับ
ว่าคิดอย่างนั้นเป็นการคิดผิดไม่ใช่คิดถูกต้อง
นี่เดี๋ยวอันนู้นก่อนอันนู้นก่อน
ที่จริงที่ถูกต้องนั้นก็คือว่าคนที่มาสนใจธรรมะนั้นมีแต่จะดี
เมื่อตอนเด็กเนี่ย ผมได้ตีอันนี้นะ แต่นี่ตีจนแตกแล้ว
อ๋อคุณตีจนแตกเลยเหีรอ
ม แต่จะร่มเย็นเป็นสุข
เออจริง ผมก็เลยต้องย้ายมาตีนี้นะ
หมู่บ้านไหนมีคนรู้ธรรมะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปอยู่ไกลๆก็ได้เดี๋ยวเราถ่ายสลับกัน
มาก มีคนสนใจในธรรมะมาก หมู่บ้านนั้นก็มีความสุข แต่หมู่บ้านไหนไม่มี
ตีบ้างนี่ขอตีบ้าง
โคตรดัง
คนเป็นอย่างนั้นหมู่บ้านนั้นก็หาความ
หนึ่งสอง
ผาสุกได้ยากมักจะรับกัน
สาม
แตกแยกกันมักจะไม่สามัคคีปรองดองกัน นี่ก็เป็นของที่เห็นจะดูตัวอย่างให้ดูได้บ้างว่า บ้านนี้หมู่บ้านนี้ นับถือ ศาสนา ถือ มีคน ก็ร่มเย็น แต่ว่า ถือสนใจ มีแต่ความสุขกัน ที่ถือศีลฟังเทศ
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
ฟังธรรมปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า
เออ
แล้วเขาก็มีความผาสุกมีความสวัสดีกัน
ไปเดี๋ยวพอเดี๋ยวตีครั้งข้างบนเดี๋ยวเราถ่ายให้
นี่ตอนเด็กผมขอสารภาพเลยนะว่าผมเคยสไลด์ลงมาจากตรงโน้นอะลง
นี่แหละท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้น
ใคร
มาข้างล่าง
ก็เคยครับใครก็เคย
เรื่องผลของธรรมะ
นี่ต้องบอกก่อนนะร้อนโคตรเลยนะ
ก็เป็นข้อที่ประจักษ์
ไม่รู้เดินเดินไปหัวจะงอกว่าเนี่ย
เรื่องว่าควรจะ
โอ
สนใจค้วรจะปฏิบัติ
เฮ้ยก้อนเมฆสวยมากเลยเนี่ยพูดถึงอะ
ควรจะปฏิบัติธรรมะหรือไม่ควรสนใจธรรมะหรือไม่
โคตรร้อนอ่ะทุกคน
ควรทำความเข้าใจในธรรมะหรือไม่
นี่ผมนี่ว่าเราทำให้คนดูขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เป็น
ร้อนเหมือนเดินสวนสนามมันอยู่เป็นกลาง
ของที่ตอบไปในตัวเสร็จก็เป็นคำถามที่มีคำตอบ
แดดอ่ะ นะ
นี่แหละที่สาเหตุที่ไม่อยากเรียนรอดอ
ไปในตัว ตอบให้รู้ได้เลยว่าที่จริงนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
โอ้ชิต
เพื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่อง ผลของธรรมะ
ก็จะเป็นวิวจากข้างบนนะครับ
และได้
ร้อนอย่างวะเนี่ย
ฟังเรื่อง
ร้อนมากทุกคน
เกี่ยวกับปัญหาที่ตั้งขึ้นว่า
แต่ถ้าไม่มา ถ้าขึ้นไม่ถึงแสดงว่ามาไม่ถึง
ควรจะสนใจใน
นี
ธรร่มะหรือไม่
นี่เราก็ได้ลมละ
ควรจะปฏิบัติธรรมะหรือไม่แล้วท่านทั้งหลายก็จะเห็นเอง
ขออนุญาตหลบกล้อง ขออนุญาตหลบ
ว่าเราควรจะมุ่งหน้าเข้าไปหาธรรมะ
ร้องเลยทีเดียว
และพยายามปฏิบัติธรรมะเพื่อให้ได้รับผลแห่งธรรมะ
ร้อนจนแบบ จนน่ากลัว
อันนี้ประตูอะไรครับเนี่ย
จากการปฏิบัติของตัวของเราเอง
นี่เป็น
ที่พูดมานี้ก็เห็นว่าพอสมควร
ประตู ทะลุลงไปข้างล่าง
จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้
เชื่อไหม เชื่อไหมเอาขอถามคำเดียว
ขอความสุขสวัสดีจงมี
เชื่อก็ได้
เชื่องั้นก็ขึ้นต่อ
แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
โอเคตอนนี้คุณ Rapee รับบทเป็นตากล้องซะส่วนใหญ่นะครับ
ทำงานเบื้องหลังนะ
ใช่แล้วก็ ในส่วนของประวัติเนี่ยเดี๋ยว จะอธิบายให้ฟังในตอนอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างบนจะไปอธิบายให้ฟัง โอ้ย หนึ่ง สองสาม
จะได้พูดเรื่องความมั่นคง ในพระพุทธศาสนา เรื่อง ความมั่นคงนั้น ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นเรื่อง ที่เข้าใจกัน โดยทั่วไป
อุ้ยข้างบนลมเย็นมากเลยทุกคน
ไม่ว่าจะเป็น
นี่คือเราเดินใกล้มาถึงยอดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเกิดมีเสียงลมเนี่ยขออภัยจริง
สถาบันใดๆทั้งนั้น ก็ต้องการความมั่นคง พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่ถอดแมสเพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับเดี๋ยวจะถอดเพราะว่า
ว่า ความมั่นคงแห่งพระศาสนา
ร้อนมากร้อนจนไม่ไหวจากข้างบนเดี๋ยวจะมีคน
หรือพระพุทธศาสนาจะมั่นคงสืบต่อไปได้
เราจะไม่ถอดแมสเลยนะครับ
ก็ด้วยเหตุสี่ประการ
พาค่อยๆขึ้นกันไปดีกว่าครับ
มี การเล่าเรียนศึกษา พระธรรมวินัยเป็นต้น
เย็นมาก
กล่าว ท่านก็ฟังทั้งหลาย มันจะมี
โอ้
ดู
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าประวัติมันเป็นยังไงมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อันนี้นั่งได้หมด พระเกศนะครับเป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
เข้าบ้าน
เดิมเนี่ยมันชื่อวัวัดสะแกนะฮะรัชกาลที่1เนี่ยก็เลยโปรดเกล้าให้เขาเรียกว่าปฏิสังขรณ์แล้วก็ขุดคลองรอบพระอารามนะครับ
ว่าพระเจ้า ไม่เรียกว่าเป็นอุบาสิกาเพราะว่ายังไม่แก่
แล้วก็พระราชทานนามใหม่ว่าวัดสระเกศนะครับ
เรียกคนแก่เท่านั้นเป็นความเข้าใจไม่ถูกต้องเป็นความเข้าใจผิด
ซึ่งแปลว่าชำระพระเกศา นะฮะเนื่องจากเคยประทับทำพิธีพระกยาขนานนะเมื่อเสด็จกรีธาทัพกลับจากกัมพูชามาปราบจลาจลในกรุงธนบุรีนะฮะ
และ เมื่ออายุน้อย ก็เรียกว่าเป็นอุบาสิกาถ้าเป็นผู้หญิง นับถือพระพุทธศาสนา
สมัยนั้นกรุงธนบุรีนะครับ
เพราะว่าคำว่าอุบาสิกาไม่ได้แปลว่าคนแก่แต่หมายถึงว่า
อย่าดู
ผู้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับท่าน
ถ่ายเขา ดูโพยดูโพย
อ๋อดูโพยดูโพย
แต่
ตอนนี้ก็บรรยากาศมันค่อนข้างโอเคมาก
คือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เมื่ออยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ชอบ คนมันจะเยอะคนมันเยอะเราก็ต้องใส่แมสให้ดี
ก็กล่าวได้ว่าเป็นอุบาสิกา
ป้องกันเอาไว้นะครับ
ไม่ใช่ว่าคนแก่เท่านั้นที่อยู่ใกล้ชิดได้คนหนุ่มคนสาวก็อยู่ใกล้ชิดได้
อ่ะเดี๋ยวเราพักดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวเราดื่มน้ำโก๊กกัน
โกก
จำคลิปเก่าแล้วเดี๋ยวก็ไปรีคลิปเก่าให้เขาด้วย
เออ น้ำโกกน้ำโกก
กล่าวได้ว่าเป็นอุบาสิกา
เขาไม่ได้จ่าย
โก๊กแบบไม่มีผงชูรสนะ
นี่ยงชูรสด้วย
พวกเราอุบาสกแล้วท่านทั้งหลายก็จะนึกทันทีว่าก็คือมีความรู้สึก
โอ้
เข้าใจและเชื่อถือเคารพ
เดี๋ยวพอหลังจากที่เราขึ้นไปด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงมาเขย่าเสี่ยงดวงกันว่า ดวงชะตาของผมมันจะเป็นอย่างไรและของคุณ Rapee มันจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ให้มาดู ทางมันค่อนข้างแคบนะทุกคน
ร้อนกว่าเดิม
ร้อนมาก แต่ก็ดีที่ได้ขึ้นมานะ อันนี้คือเขาให้ เขียนอะไร
เขียนชื่อเพื่อเป็นสิริมงคลหรือเปล่า
เดี๋ยวเขียนให้
เวลาที่
เดี๋ยวเขียนให้โอเค แล้วก็
เขียนชื่อนะอย่าเขียนPudLoyS
เราจำชื่อเดี๋ยวได้ละ
โอ้ซึ้งเลย
พัล เพ็ด บวก พร้อมระพี และครอบครัวPudLoyS
ใน
ตอนนี้ผมก็เขียน ครอบครัว PudLoyS ลงไปให้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเรามาเราไม่ได้แค่เอาบุญแค่เราสองคนเท่านั้นเรายังเผื่อแผ่บุญไปให้คนดูอีกด้วย สาธุ99
สาธุ99แล้วจะมีโชค
จะมี
บินไม่ได้ โอเค นี่ก็เราก็มาถึงนะตรงภูเขาทองเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปทำอะไรต่อเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
โอ้ยเหี้ย
ทำไม ร้อนจังวะ
อากาศเมื่อวานยังไม่ร้อนเท่านี้เลย ลองหัวด้วยนะ เขาบอกว่า เหตุการณ์ต่างๆกำลังไปในทางลบซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้นมีศัตรูความคิดก็จะมืดมน มันลบมากเลยอะคือแบบ
แม้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆบ้างแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเรื่องดี จุดมุ่งหมายในอนาคตประสบความสำเร็จ โอเค
โอ้ดีนะเนี่ย
ดีกว่าเบอร์6เยอะ <laughs> ตอนนี้นะฮะ
โอ้
สมาธิตา
เราก็กำลังจะเดินลง
ตี
จากบรมบรรพตนะฮะ
ยันเช้า ตีกว่า
ก็
ท่านก็สวดมนต์กันย่ำระฆังแล้วก็สวด
เขาเรียกว่าอะไรอิ่มบุญกันเลยทีเดียว
อิ่มบุญมากๆเลยนะครับ
มนต์กัน
อิ่มบุญอิ่มใจนะคุณ
ชาวบ้านได้
Rapee
แล้วก็เห็นเซียมซีแล้วแทบจะร้องไห้เลยนะครับ
ข้าวก็ดีใจ ปลื้มใจในฐานะที่นับถือพระพุทธศาสนา
แต่ผมเห็นเซียมซีแล้วแทบจะดีใจเลยฮะ
นั่น
ก็แล้วแต่ดวงโชคชะตาของคนในณเวลานั้นนะ
แหละ แม้แต่ เป็นคนภายนอก
อย่างที่บอกนะครับมันความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ไม่ใช่เป็นแต่งตัวแต่งดีแต่ว่าจูงใจให้คน
มันจะไปเอาแน่นอนจริงๆไม่ค่อยได้นะเขาเรียกว่าเชื่อ 50-50 นะครับ
มาเลื่อมใสนับถือมั่นคงขึ้น ก็กล่าวได้ว่า
เชื่อก็ดีไม่เชื่อก็แล้วแต่
นั่นเป็นการจะ
ก็ไม่เป็นไรเลยไม่มีใครว่า
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรามาดูแร้งวัดสะเกศกันดีกว่า
สมาธิที่เป็นขั้นฌานแล้วเป็น
เป็น
เคยได้ยินไหมครับว่า
อย่างไร
นี่ดูนี่
สมาธิที่ทำถึงขั้นอรูปฌานแล้วเป็นอย่างไรถ้ามีความเข้าใจ
อันนี้เขาเอาเป็นเศษเหล็กเอามาต่อกัน เศษเหล็กที่พังไปแล้วนะฮะ
แม้จะยังทำไม่ได้แต่ก็ต้องเข้าใจ
สนิมเกาะนะ
ว่าสมาธิอันนี้เป็น
เคยได้ยินไหมครับว่าแรงวัดสะเกศเปรตวัดสุทัศน์
ขั้น แล้ว สมาธิอย่างนี้
จะเป็นประวัติยังไงเอ่ยคุณ Rapee ลองไปพากย์ดู
เข้าใจสมาธิ
เดี๋ยวเล่าสดเลย
ถึง
เราสดพอมีความรู้
ปัญญาถึงอย่างวิปัสสนาปัญญา ยังไม่ได้ปัญญาขั้นสูงสุดคือปัญญา
ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วย
ที่จะแทงทำลายทะลุกิเลสออกไปออกไปได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ก็ต้องพยายามที่จะให้มีความเข้าใจไว้ให้มากว่าอนิจจังนั้นเป็นอย่างไรทุกขังเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไร
เมื่อก่อนนี้เขาจะเป็น
เมื่อก่อนนี้เ
ไม่ใช่ว่า
รอย
ป็นรอย
ไม่
พระพุทธบาท
เท้า
เข้าใจเพื่อ
เป็นรอย
พระพุทธเจ้าวะ
ต้องการที่จะอวด
พระพุทธบาทรอยพระพุทธบาท
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วอ่ะ
โต แต่ต้อง
เป็น
ผมไม่รู้นะว่าเขาย้ายไปอยู่ไหน
เข้าใจไว้เพราะว่าเป็น
หลวงปู่โต
หรือว่า
พื้นฐาน
ยังไง
เบื้องต้น
เนี่ยผมจำได้ผมมาตอนที่เขาสร้างรูปปั้นใหม่ๆเลย
ที่จะนำไปสู่ความเป็นแก่นเป็นสาร
นี่เริ่มแยกแล้ว
ในการข้างหน้า
นี่ รอยรูปปั้นเริ่มแยกแล้ว
จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยนะท่านผู้ชมสมัยรัชกาลที่สองเนี่ย
แต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่อง อย่าเบื่อหน่ายว่าพูดเรื่องนี้แล้วเป็นพูดเรื่องสูง
โรคห่าหรือว่าอหิวาตกโรคเนี่ยนะครับระบาดแบบระบาดเยอะมาก
เป็นเรื่องการพูดปรินิพพาน
รอ
คน
เพราะการพูดนอกเหนือ
สองเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
คนเสียชีวิตแบบ
สิ่งที่ตนจะพึงทำได้
หมื่นสองหมื่นกว่าคนเนี่ย
ก็ให้เข้าใจเข้าไว้
เอ้าทำไมรู้อ่ะเอ้าทำไมรู้อ่ะครับ
ว่า อนิจจังเป็นอย่างไรทุกขังเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไร
อ๋อ สมัยก่อนน่ะนะคนเสียชีวิต 20,000 30,000กว่าคนเลยนะครับ
ถ้ามีความเข้าใจกันได้มากเท่าใด
สังคมสมัยนั้นเนี่ยเขาห้ามเผาเขตกำแพงเมือง
ก็กล่าวได้ว่านั่นเป็นไปเพื่อความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเมืองก็เลยเอาศพทั้งหมดเนี่ยไปไว้ตรง
อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในจตุกนิบาตอังคุตตรนิกายที่ว่า
ประตูผี เอาศพไปกองรวมกันเอาศพไป ไม่ทันเผาก็ต้องฝังแล้วครับท่านผู้ชม
ธรรมะสี่ประการเป็นไปเพื่อความมั่นคง
เฮ้ย
โอเค
แห่งพระพุทธศาสนา
ไม่ทันเผาก็ต้องฝังแล้วครับแล้ว
การเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้นมีผู้ส่วนร่วม
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับพอเวลาศพมันมาอย่างนี้เนี่ยแร้งพวกนี้เนี่ย
มันหิว
พอที่จะให้เข้าใจได้ว่าพระพุทธศาสนาจะ
มันหิวก็จะมากินซากศพพวกนี้
ใช่
ก็เลยเป็นชื่อแร้งวัดสะเกศครับเพราะว่า
มั่นคงต้องเป็นอย่างนี้ เรื่องความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนา
แร้งเนี่ยก็เยอะจริงๆนะฮะ
ถ้าผู้ชมลองดูตัวนี้ดิ
มีดังนี้
โดเห็นตัวนั้นไหม
แม้จะไม่ใช่เป็นการและ
หัวมันหักแล้วหัวไปไว้ที่ตัว
โอ้
ละเอียดถี่ถ้วน
โอ้
ก็นึกว่าเป็นกัดคอตัวเอง
โอ้
ให้ผู้นับถือพระพุทธ
แรงนี่โหดจริงเลย
คือจริงๆเนี่ยโรคห่าเนี่ยเทียบไม่ได้กับโรคโควิด
ศาสนาว่าเรา จะต้องรักษาพระพุทธศาสนากันอย่างไร
คุณเอาหลอดคู่แล้วนะ
จึงจะเกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนา
เพราะว่าโควิดสมัยนี้ร้ายแรงกว่าเยอะนะฮะดังนั้นเนี่ย
เวลาเขาหมดการบรรยายก็ติดรางวัล
ไอ้โรคหาโรคอะไรเนี่ยมันหมดไปแล้วไม่ต้องไปกลัวมันหรอกนะครับ
จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน
แต่อย่างน้อย ถ้าคนเป็นโควิด ก็ ไม่ต้องเอาไปโดนทิ้งที่ประตูผีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาตีระฆังกันหน่อยนะครับ
แต่เราไม่มีไอ้ที่ตีดิเราก็ต้องใช้มือตี
เดี๋ยวตัดต่อใส่เสียงนะ
<laughs> ใช้เสียงบอง <laughs> อร่อยตัดต่อใช่ บอง
อ๋อสงสัยต้องใช้มือตีหรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อโตใช่ไหม
อ๋อนี่ไงรอยเท้าพระพุทธเจ้าตรงนี้ปะเขาย้ายมาตรงนี้ปะ
นะครับเขาเรียกว่ารอยพระพุทธบาทนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับ
รอยพระพุทธบาท ใช่จริงๆด้วย
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือตรงไหน เรายังมองไม่เห็นเลยนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมือสั่นไปหมดแล้ว
รอยพระพุทธบาทเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดว่ามันเกิดขึ้นหลายที่มากเลย
เกิดขึ้นทุกที่ที่นึกถึงบางทีไปเกิดใต้น้ำก็มีนะ คือไม่จำเป็นจะต้องให้พระพุทธเจ้าไปเหยียบบางทีก็เกิดขึ้นมาได้เท่าที่จะมานะ
หลวงพ่อโตด้วยนะครับ
นี่หลวงพ่อโตอยู่ตรงนี้อยู่ข้างในที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ส่วนที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโตเนี่ยก็เป็นเพราะว่าองค์มันใหญ่นั่นเองเขาเราเรียกกันหลวงพ่อโตนะครับ ครับ
<laughs> ก็นึกว่ารออะไร
สังเกตว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่แปลกใจนะครับสถานที่ที่สำคัญแล้วก็สวยขนาดนี้เนี่ย ไม่มาเที่ยวก็คงแปลกนะครับ
บอกไว้เลยว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ สุดท้ายของเดือนนี้ก็ได้ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ เพราะว่าไม่มีแล้วนะครับ คือPudLoySเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งๆหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงประมาณเดือน มิถุนากันยาอะไรพวกนี้ปลายปีอ่ะ
ต้องไปรับใช้ชาตินะครับ
ปลายปีนะครับ
คุณพันเพชรไปทำตามความฝัน
ก็ถ้าเกิด ไม่เจอกันเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ เพราะแต่ยังไงก็ต้องกลับมาอยู่แล้วนะฮะ อาจจะหายไปสักประมาณ 3-4 เดือนนะ
เราทิ้งช่องนี้ไม่ลงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวคุณ Rapee เนี่ยยังไงยังอยู่กับPudLoySตลอดแค่อาจจะลงคลิปน้อยหน่อย ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนนี้
ไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ แต่เมื่อก่อนก็ไม่เคยถี่นะ
<laughs>
ไม่ถี่เหมือน
เหมือนที่เหมือนสมัยดีด
สมัย เหมือนสมัยการตัดต่อPudLoyS
โอ้สมัยตอนแต่ก่อนตัดต่อตอนแรกๆตัดอย่างปั่นอะตัดแบบซูมเข้าซูมออกเดี๋ยวนี้เราก็ยังปั่นอยู่แต่ว่าเราก็เพิ่มความ professional ขึ้นมามากขึ้นนะ
ช่อง YouTube ช่องเพลงวงสตันแมนแบนด์
เพลงล่าสุดนะครับผมได้ไปแต่งเนื้อร้องแรปไปด้วยเพลงชื่อมิวนะครับ
ใช่ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าแต่งมาได้ยังไง เพราะว่ามันแบบมันสะดุดหูคนฟังมากแล้วมันเพราะอ่ะ เข้าใจปะ
โอ้ย
คืออันนี้พูดให้ฟังไม่ได้อวยนะ แต่ผมมาเปิดแล้วแบบคนเขานึกว่า เฮ้ยเพลงวงอะไรวะ เขาไม่รู้ว่าเขาไม่เชื่อว่าผมร้อง เขาไม่เชื่อว่าท่อนแรปเนี่ยมันจะแต่งได้ดีขนาดนี้ โอเคเราจะไม่โม้มาก เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวหาว่าคุย
เพราะว่า อาจจะต้องเดินกลับอีกสัก5 กิโลอ่ะ
โอ้โห
วันหนึ่งเนี่ยผมเดินประมาณ12 โลได้อ่ะ
ไม่แปลกใจนะครับท่านลดน้ำหนักจะลด
โอ้ย
สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพราะว่าเราจะอัพคลิปใหม่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็มาเยี่ยมชมได้นะครับวัดสระเกศ มาสักครั้งในชีวิตนะครับถือว่าดี
เขาบอกว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่เคยขึ้นวัดสระเกศเนี่ยถือว่า มาไม่ถึงกรุงเทพมหานคร
และวันนี้ต้องเรา
ต้องเรา
<laughs>
ว่าอันนี้เป็นแถม end credit นะ เราก็ลืมเลยว่าเฮ้ยมันยังมีอีกที่หนึ่งที่เข้ามาแล้วเจอเลยนะ นี่ก็เป็นสวนข้างหน้านะครับผมไม่รู้เรียกสวนอะไร แต่ก็เป็นหลวงพ่อรูปเดิมอ่ะนะครับ ที่เราเข้าไปเจอท่านเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ องค์ที่ปั้นนี้ก็น่าจะขนาดใหญ่กว่าบุคคลจริงสักประมาณนิดนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วกันโอเค
ถ่ายอะไร
ถ่ายรูป ไป ปิดคลิปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย